Why are we always looking for more?
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตัวร้าย Channel กันอีกแล้วนะครับเนาะอยู่กับหน้าค่ายของ QQ101 กันอีกแล้วคุณผู้ชมนะ <laughs> เอามาทุน200ครับผมเอาสักหน่อยดิเป็นจังได <laughs> 1 2 3 4ตอนนี้มาแล้ว4แถว ขี้ขี้ขี้โอ้โหขี้ทั้งหมดแดงแน่นอนไม่ต้องห่วงครับผมเห็นไหมอย่างเงี้ยรถแมพแบบนี้อ่านง่ายคุณผู้ชมนะ1 2 3 4หน้าเหมือนกันหมดเลยคือ3 1แดง3น้ำเงิน1แล้วก็แดง3เสมอ1เห็นไหมแถว1แถว2แถว3แถว4เหมือนกันหมดถ้าแบบนี้เผลอๆแม่งเหมือนทั้ง6แถวคุณผู้ชมนะ หน้าขี้ทั้ง6แถวเอาดิ ไม่แน่ครับผม ไม่แน่ครับผมยังไงปอกไม่ปอก ปอกไม่ปอกไม่ปอกว่าแม่งไพ่คู่มาอีกโอ้โหเอาแล้วเพื่อน มา1 2แต้ม7แต้มสวยงามมาเอาก่อนเลยครับผม390นะ <laughs> โอ้โหเสียดายไพ่คู่อ่ะทุนเรามาเบาด้วยไงผู้ชมนะหมายแรกด้วย ก็วันนี้ผู้ชมนะมีกิจกรรมมาบอกด้วยนะเป็นของ QQ101 ครับผม เดี๋ยวผมลงในกลุ่มให้นะผู้ชมนะในกลุ่มของเราให้นะว่ากฎกติกาเป็นแบบไหนผู้ชมนะ เอา เขามาใหม่เขาก็อยากแจกครับผมต้องจัดให้เขาหน่อย <laughs> เอาดิดูดิ200เราจะไปได้ถึงไหนผู้ชมนะมัวแต่แพร่มครับผม ยังไงอะ กิจกรรมก็เริ่มตั้งแต่วันนี้เลยผู้ชมนะวันนี้ตอนผมลงคลิปไปจนถึงวันที่10เลยนะจับสุ่มกันเหมือนเดิมครับผม เอ้ย7แต้มยังไง6แต้มสวยงามเพื่อนบอดบอดบอดเรียบร้อยสวยงามเอา6-0แต้ม <laughs> เอาแล้ว เมืองหมานเฉยครับผมเอาทุน200โอ้โหเอาสักหลักพันแม่งก็ถือว่าสวยหรูแล้วผู้ชมนะแต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วผู้ชมนะมันเป็นค่ายใหม่ไงอยากลองดันดูผู้ชมนะ ไม่ใช่ดันอะไรนะแม่งดันทุลังครับผมเอาลองดูดิมาแบบสไตล์ตึงเปียด้วยเอาดิ ส่วนมากคนที่ว่าจะโดนนะจะโดนตอนช่วงอารมณ์ร้อนนะผู้ชมนะเสียแล้วปุ๊บแล้วดันสู้เสียแล้วปุ๊บแล้วดันสู้เงี้ยจะโดนเยอะมากเลย และเนี้ยเราอ่ะจะดันตอนเราตึงครับผม <laughs> ดันตอนตึงเอาดิ อันนี้ก็อย่าลืมผู้ชมนะกิจกรรมของ QQ101 นะผู้ชมนะก็น่าจะรับประมาณ10ยูทนะจับสุ่มเหมือนเดิมตั้งแต่วันนี้จนถึง วันที่10นะผู้ชมนะ เดี๋ยวผมจะลงในกลุ่มให้ครับผมว่ากฎกติกาเป็นแบบไหนครับผู้ชมนะ เพราะว่าสำหรับช่องตัวร้ายที่มา FC ติดตามมาก็ กิจกรรมทั้งเดือนนะผม <laughs> เดี๋ยวมีกิจกรรมเงินสดอยู่ผู้ชมนะแจกเงินสดอยู่น่าจะประมาณวันที่10นะผู้ชมนะเดี๋ยวจัดให้ครับผม เอาแล้วตอนนี้ยังอยู่ที่760นะ โอ้โหแม่งไหลแดงจริงว่ะ4ตัดเหรอวะ4ตัด โอ้โหน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะผู้ชมนะ แม่งเปลี่ยนตัวอีกอ้าว จะลองดันดูสักรอบนะผู้ชมนะเพราะว่าเพิ่ง สมัครเข้ามาผมแต่ก็ผมก็เล่นไปแล้วแหละหนึ่งรอบนะน่าจะประมาณอาทิตย์ที่แล้วนะที่ว่าผมเล่นไปนะ ที่ว่าบวก12ไม้ติดนะผู้ชมนะจริงๆก็หลายรอบอยู่นะ <laughs> เอา ลองดันดูนะเอาสัก1,000 2,000 3,000ไหมผู้ชมมา ทุน200นะเอาจริงๆนะคือ200เอาสัก1,000พออยู่ได้เลยผู้ชมนะ อย่าไปดันเหมือนผมนะผู้ชมนะผมมันดันทุรังสูงครับผม <laughs> ตึงเปี้ยเอาดิ โอ้โหแม่งยังไม่ปล่อยสัญญาณเลยผู้ชมนะเอามาสัญญาณปล่อยตัวเริ่มครับผม4ตัด2 3เกลือก็ให้แดงครับผู้ชมนะแต่ว่าถ้าเกิดว่า3เกลือลักษณะของผมเวลาดู3เกลือนะผมจะดูเฉพาะแค่ว่าไอตัวที่บอกอันเดียวอะ ถ้าบอก2ตัวส่วนมากไม่ค่อยโดนนะผู้ชมนะนอกจากมันจะบอก3 3แล้วไม่ใช่3แบบ1รอบนะมันจะบอก2 3รอบผู้ชมนะลองสังเกตดูดีๆครับผมใครที่ตามดู3เกลืออยู่ผู้ชมนะอ้าวเฮ้ย เฮ้ยอย่าทอดทิ้งกันดิเพื่อนโอ้ยแม่ง7-4แม่งทะลุเฉย มันยังเป็นหน้าคู่อยู่ผู้ชมนะ ไอตอนนั้นมันจะเป็นหน้าคี่นะ1 2 3 4 5 6เป็นหน้าคี่หมดอันนี้เริ่มมาหน้าคู่แล้ว แถวที่1แดง4แถวที่2น้ำเงิน2แดง2แถวที่3แม่งต้องเป็นคู่แม่งต้องเป็นน้ำเงินอีกแน่เลยว่ะ เอาจัดไปครับผม1 2มาแล้วคู่มาแล้วผู้ชมนะแถว1แดง4แถว2น้ำเงิน2แดง2แถวที่3ผมจะเล่นเป็นน้ำเงิน4ถ้าเกิดว่า FC ดูไปแล้วว่าผมดูตรงไหนนะมันต้องกดเข้าดูเต็มจอผมมันจะเห็นรถแมพทั้ง6แถวแต่ถ้าดูแบบว่าไม่กดเข้าไปมันจะเห็นแค่ประมาณน่าจะ 2-3 แถวได้ผู้ชมนะผมเคยเข้าไปดูอยู่8แล้วเรียบร้อยสวยงามโอ้โห8-6 แต้ม <laughs> มาจริงว่ะ1 2 3ตอนนี้คือเป็นหน้าคู่แล้วไอ้ที่ว่าเราเจอบ่อยๆนะ1 2 3เหมือน4 5 6เหมือนแบบนี้ก็มี6แถวเหมือนกันหมดก็มีเหมือนกันท่านผู้ชมนะมันมีหลายอย่างมากจะว่าไม่มีสูตรเลยมันก็ไม่ใช่ท่านผู้ชมนะมันก็มีอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะมาตรงจังหวะเราหรือเปล่าแค่นั้นเองครับผม เอา ยืนยันเดินหน้าคู่ต่อไปครับผม ทำไมถึงผมใส่น้ำเงินก็คือว่าให้นะโอ้โหแม่งไม่ทันอีกจะให้น้ำเงินไปคู่กับเสมอท่านผู้ชมนะหรือว่าเสมอก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าเราใส่แดงไปอ่ะมันจะกลายเป็นแดง3น้ำเงิน1 มันจะตัดกันกับแถว3เอ้า8โอ้โหแม่งมาแดงจริงโอ้โห เกือบโดน เอาดิ ตอนนี้มันเปลี่ยนใหม่แล้วผู้ชมนะไอ้รอบแรกจำได้ไหม1 2 3 4 5 6รถแมพเป็นหน้าขี้ทั้งหมดเลย แต่คราวนี้มันมาเปลี่ยนตรงนี้เอาสวยครับผมแบบนี้1 2 3เป็นหน้าคู่1 2 3เป็นหน้าคู่4ตอนนี้เป็นหน้าขี้เอาจัดไปครับผม ไม่รอด5ไม่รอดที่ว่าเจอบ่อยๆนะที่ว่านี้ผมก็เคยทำให้ดูอยู่บ่อยมาก รถแมพ1 2 3เหมือนกัน4 5 6เหมือนกันแบบนี้ก็มีนะผู้ชมนะ เห็นไหมอันนี้ผมจะเริ่มเดินเหมือนกับแถวที่3นะเอ้ยเหมือนแถวที่4นะ คือเดินเป็นหน้าขี้นะผู้ชมนะแปะแล้วยังไงเพื่อน อย่าบอด โอ้ยแม่หูยแม่ง1แต้ม โอ้ยเอาแล้ว6แต้มสวยดีขึ้นหน่อย6 ต่อ 1แต้มสวยงาม 2,200 เอาจริงว่ะแบบนี้มาบ่อยก็จำไว้ด้วยก็ดีนะผู้ชมนะรถแมพ1 2 3เหมือนกัน4 5 6เหมือนกันเวลาเราจะใส่ดูเชิงเราใส่รอดูแถว4กับแถว2ผู้ชมนะ ว่ามันจะตัดหรือว่ามันจะตามต่อ เอาไป เห็นไหม แถว1แถว2แถวรถแมพตัวนี้ถ้าสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะมองซ้ายมือ ซ้ายมือที่เขียนว่า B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  P B P B คุณผู้ชมนะ แดง4หมายถึงหน้าคู่ แดง3น้ำเงิน1หรือน้ำเงิน3แดง1หมายถึงหน้าขี้เหมือนกับนับเลข1 2 3ผู้ชมนะ ตอนนี้1 2 3หน้าเหมือนกันคือเป็นหน้าคู่4 5 6เราจะเดินไปหน้าขี้เหมือนกันนะอย่านะเพื่อนอย่านะเพื่อนโอ้โห มันหักหลังเราครับผมไม้นี้ โอ้โห เอาแล้วนี่แหละจุดที่โดนบ่อยๆก็คือว่าจุดหักหลังนะผู้ชมนะ อันนี้เขาเรียกว่าจุดหักหลังครับผมแต่ว่าก็เจอบ่อยนะ1 2 3เหมือนกัน4 5 6เหมือนกันแต่อันนี้4 5มาเหมือนจริงแถว6แม่งฆ่าเราโอ้โห เอาอย่าไปหยองครับผมดันต่อนะ เอาดิตู้มาก็ 4,000 นะผมถ้าเกิดเสียมาก็200เราเสีย200เองนะผู้ชมนะ เน็ตก็โอ้โห ไวไฟวัดเนาะไวไฟวัด เอาแล้วเอาแล้วบอดไป3แต้มเฮ้ยอย่าต่ำนะเพื่อนอย่าต่ำนะเพื่อนสวยงาม7-3สวยกลัวไม่กลัวอะไรอะกลัวขอบเข้าคุณผู้ชมนะขอบเข้าแม่งยุ่งเลย ส่วนมากแม่งแดงเรียกทีหลังทีไรแม่งชอบแพ้น้ำเงินทุกทีนะผู้ชมนะลองสังเกตดูได้เลย ถ้าน้ำเงินดึงแดงดึงตามอ่ะเสร็จน้ำเงินอันนี้แม่งได้เฉยเอาตอนนี้ก็ 3,900 เอาดิ เอาดิตัดไหมแถว2มันจะเปลี่ยนอย่างนี้นะผู้ชมนะลองสังเกตดูรถแมพ1 2 3 4 5 6จบปุ๊บขึ้นใหม่เปลี่ยน จบปุ๊บขึ้นใหม่เปลี่ยน เห็นไหมไอตอนแรกหน้าขี้ทั้งหมดพอรอบ2 1 2 3เหมือน4 5 6เหมือนอันนี้เริ่มเปลี่ยนแล้ว ยังไงเพื่อนอย่าป๊อก ขอร้องเลยเพื่อนอย่าป๊อก1แต้มอย่าบอดนะเพื่อน7แต้มสวยงามเอาแล้วตัดแถว2ตอนนี้เริ่มมาตัดแถว2แล้วไอ้รอบแรกที่เราเข้ามาเล่นต้นเกม1 2 3 4 5 6เหมือนกัน พอรอบที่2ขึ้นรถแมปแถวใหม่ ตัดกัน1 2 3 4 5 6เหมือนกันแต่อันนี้ตัดแถว2เหมือน step เดิมเราคุณผู้ชมนะก็เอาละไม่สู้ต่อแล้วกันคุณผู้ชมนะเอาแค่นี้พอ 7,000 นะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครับผมนะครับนอกไปครับไป สวัสดีครับ